เราจะ โกงเกมกันนะครับ จะใช้เงินให้เป็นเก้าเก้าเก้านะครับ ต้องเข้าใหม่กัน เอาใหม่เพื่อนๆ New Career ครับ เอาใหม่ครับ Manager Career ใส่สูตรเลย ใส่ชื่อโซเดียมบอร์ด จะไปไวนิดนึงนะครับ โซเดียม บอร์ด สัญชาติเป็นสัญชาติไทย เราคนไทย สัญชาติไทย หัวใจช้าง เดี๋ยวนะเนี่ย หน้าตาผมเคยเซฟไว้นะครับ เป็นหน้าเสมือนจริง อ่า ประมาณนี้ เดี๋ยวเราก็ ปรับ สีผิวนิดนึง ให้ขาวไป ประมาณ ประมาณเนี้ย ประมาณนี้ครับ ทรงผม มีเดียมแฮร์ ประมาณนี้ ใส่หนวดนิดนึง อ่า จุดเซอร์ เราจะไม่เล่นแบบ สร้างใหม่ทีเดียวนะครับ เราใช้ ทีมชุดเดิมเลยนะครับ แต่เดี๋ยวเราปฏิวัติใหม่ เราเลือกไบรตันนะครับ วันนี้เราจะทำให้ไบรตันรวยครับ รวยยังไงมาดูกัน อันนี้เราก็จะตั้งเป็น professional ก่อนครับ แล้วก็ค่าเงินเป็นเงิน pound sterling นอกนั้นผมจะไม่ปรับอะไรเลย ตามเดิมเลย รอสักครู่ครับ เซฟไปไบรตัน มาถึงฉาก cutscene นะครับ สวัสดีเพื่อนๆ วันนี้ผมเพิ่งเข้ามาคุมทีมใหม่ ครับ อุ่นเครื่อง pre-season tournament ตอนนี้เรา ว่าจะไม่เล่นนะครับ เราจะข้ามไปเลย skip ไปเลย เรามาดูเงินก่อนนะครับ อ๋อ สักครู่นะครับ เก้าเก้าเก้านะครับเพื่อน เราก็ ปรับให้มันสมดุลระหว่าง ค่าเหนื่อยแล้วก็ เงินที่เราต้องซื้อจ่ายนักเตะ เอาสักประมาณ เจ็ดสิบสามสิบนะฮะ ลองเข้ามาอีกครั้งหนึ่ง เก้าเก้าเก้าเหมือนเดิมละ โกงจัดๆนะเพื่อนๆเอานี้แหละครับเราก็มาดูนักเตะก่อนนะครับ ไบรตันตอนนี้เล่น ห้าสามสอง ระบบนี้ผมไม่ค่อยถนัดนะครับผมจะเปลี่ยนเป็น สี่สามสาม สี่สามสาม ของผมก็จะเป็นสไตล์บุกนิดนึงนะครับ สี่สามสาม attacking ไป อันนี้เราก็จะใช้ทอสซาเหมือนเดิมครับตอนนี้กำลังจี๊ดจ๊าดเลยครับของ ไบรตันตอนตัวจริงตอนนี้นะครับโหค่อนข้างที่จะทำประตูได้ล่าสุดเพิ่งทำแฮตทริกไปนะครับ ใส่ลิเวอร์พูลด้วยซ้ำอันนี้เราก็จะขายเวลเบกทิ้งไปเดี๋ยวเราจะมาซื้อกองหน้าตัวใหม่นะฮะ อันนี้เดี๋ยวเราก็จะขาย ค่อนข้างที่จะเยอะนิดนึงนะฮะ เมาเปเราก็จะขาย ของจริงย้ายไปเอเวอร์ตันแล้วครับ เราจะขายให้หมดเลยครับ พวกนี้ เน้นตัวจริงไว้บางส่วนนะครับ อันนี้เรามาดูกองหน้ากันก่อนนะครับ กองหน้าตอนนี้จะเป็นใครไปไม่ได้นะครับนอกจากเออร์ลิงเบลฮาแลนด์นะครับ กำลังจี๊ดจ๊าดเลย ซึ่งตอนนี้เรื่องเงินก็ไม่ใช่ปัญหาสำหรับเราละ เป๊ปบอกกูเพิ่งใช้ไปไม่กี่นัดเอง แหม ไม่เป็นไรครับเราอย่าไปแคร์ เราต้องการเสริมทีมให้แกร่งแต่ไม่ต้องเวอร์เกินไป เอาแบบว่าเวอร์นิดหน่อยครับ ไปฮาแลนด์ ฮาแลนด์มาอยู่ไบรตันซะ นี่อ้าว ค่าตัวของเออร์ลิงเบลฮาแลนด์อยู่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบกว่าล้าน เราจัดให้เป็นสองร้อยล้านปอนด์ไปเลย เป๊ปไม่ต้องเครียด ให้สองร้อยล้าน ป่ะ สองร้อยล้านแหมรีบโอเคเลยนะ ไปไป จับมือหน่อย ต้องมายิ้ม อ่ามาเจรจาค่าเหนื่อยกันก่อนครับ ฮาแลนด์ ฮาแลนด์ฮาแลนด์ อ่าคุชเชียลแน่นอนครับ เอ้าได้ ว่าให้ลงตลอดเลยโอเคไหมถ้านายไม่เจ็บ เอาไปสัก สักห้าปีได้ไหม ฮาแลนด์โอเคครับห้าปีก็ห้าปีฮะ จัดไป ดูกันยาวๆหน่อย ค่าเหนื่อยตอนนี้อยู่ที่แสนแปด ห้าพัน เราให้สัก สองแสน แสนห้านะ อาจจะดูเวอร์ไปหน่อยนะแต่เรารวยครับ แถมโบนัสทำประตูหน่อย โบนัสทำประตูสัก เอ่อ ยี่สิบห้าประตูให้ แสนสอง นะต้องยิงเยอะนะ มาแล้วครับ เออร์ลิง เบลฮาแลนด์มาอยู่ไบรตันเรียบร้อยแล้ว stat อยู่ที่แปดสิบแปดถือว่าใช้ได้นะครับ speed ก็แปดแปดการทำประตูเก้าสิบเอ็ด เอาเป็นตัวจริงเลยครับ ตอนนี้เออร์ลิง เบลฮาแลนด์ก็จะให้เป็นตำแหน่ง เอส ที หน้าเป้าไป ปีกซ้ายเป็นทอสซาเหมือนเดิมปีกขวาอาจจะต้องปรับปรุงนะครับ เดี๋ยวเรามาเซตตำแหน่งก่อนนะครับ ผมต้องการ Defender Midfield สักตัว เพื่อจะเป็นตัวกวาดนะครับ แล้วผมจะโยกแม็กอลิสเตอร์ ให้เป็น Attacking Midfield ฝั่งซ้าย ส่วนฝั่งนี้เดี๋ยวเราจะซื้อตัวเพิ่มนะครับ Attacking Midfield เหมือนกัน ตีคู่ไปเลย คาเซโด ซี ดี เอ็ม บูคูเลล่าเดี๋ยวเราขายนะครับ เราจะอัปเกรดให้ ขายทิ้งไป เราจะเอาแบ็กซ้ายตัวใหม่ดาวรุ่งเข้ามาครับ ตัวสำรองตอนนี้เราก็จะล้างทิ้งให้หมดเลยครับ ตอนนี้เราก็จะอัปเดตไบรตันให้แบบ ใช้ไล่กว่าเดิม จัดไป เราได้เออร์ลิง เบลฮาแลนด์มาแล้วครับตัวหนึ่งนะครับ ตอนนี้เราก็ต้องมาซื้อปีกขวา ตอนนี้ก็ ผมอยากได้เป็น โบโกโยซากะ ตัวจี๊ดของอาร์เซนอลนะครับ อายุแค่สิบเก้าปีเท่านั้นนะครับ เสียงมายัง มาแล้วครับ ตอนนี้ก็ เราไปซื้อ เจรจา มาเลย ไอ้น้องบาโกโยซาก้า อ้าว อาร์เตต้าเหรอน้อง หน้าไม่เหมือนวะ ไอ้ตัวข้างๆก็คล้ายๆนะครับ มาแล้วครับมานั่งคุยกัน นายจะเอาค่าตัวเท่าไหร่น้อง ห้าสิบเอ็ดล้านปอนด์เหรอ เราจัดให้เป็นสักแปดสิบล้านปอนด์ดีกว่าครับ เดี๋ยวเงินเฟ้อ โอเคด้วย อ้าว แจ๋วสิครับ คุโยซาก้า ต่อรองค่าเหนื่อยกันก่อนนะครับ มาแล้วครับ กูเชี่ยวไปเลย ลงทุกนัดแน่นอนเลย ห้าปีไปเลยครับ อยู่กับเรานานๆหน่อย โอ้ ค่าฉีกสัญญา หนึ่งร้อยสามสิบแปด ล้านไม่เอาครับ เดี๋ยวเราโดน ทีมอื่นตัดหน้าไป เราขอปฏิเสธฮะ ค่าเหนื่อยเหรอ ค่าเหนื่อยเราก็ จะ ตั้งอยู่ที่แสนปอนด์ฮะ แอดโบนัสการทำประตูไป สิบห้า ประตูเอาไป กินหนมสักเจ็ดหมื่นฮะ ไปกินหนมน้อง โอเค ตอนนี้ไบรตันของเรา เสริมทัพมาสองตัวหลักนะครับ ฮาแลนด์กับ กุโยซากา เราได้หน้าเป้ามาแล้ว แล้วก็ได้ปีกขวามาแล้ว ปีกซ้ายเราก็แกร่งอยู่แล้ว ทอซา อ่า อันนี้แนวรุกแล้วก็จะเหลือ เอ เอ็ม ครับ Attacking Midfield ตัวนี้เราขอเป็น Foreign With ของ Leverkusen อายุแค่ สิบแปด ปีครับ ดาวรุ่งพุ่งแรงของบุนเดสลีกา เราก็ต้องจัดมาอยู่ไบรตันนี้ให้หมดครับ เราจะเน้นเป็นทีมเยาวชนที่แบบว่า จี๊ดๆหน่อย อ่า อายุ สิบแปด ปี ผมจะซื้อเป็นในลีกของบุนเดสลีกาซะส่วนมากนะครับ เพราะว่าดาวรุ่งค่อนข้างจะจี๊ดๆ น่าสนใจอันนี้ครับ เอาละครับ ตัวนี้ผมค่อนข้างชอบนะครับ อายุ สิบแปด ปี สแตทก็ถือว่าใช้ได้เลย ถ้าตัวผมให้ไปสัก เจ็ดสิบห้า ล้านไปเลย เรารวย อย่าไปกลัว อ้าว ขอ sell on clause สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เอาไป เอาไปกินขนมน้อง เออ เราป๋าอยู่แล้ว เรามันป๋า ค่าเหนื่อยของเด็กอายุ สิบแปด เราไม่อยากให้แบบว่าเวอร์เกินไปนะครับ แต่ว่าเราก็ ค่อนข้างที่จะสปอร์ตนิดนึงนะครับ เอาเป็น โอ้ย เรียกเป็น crucial เหรอ ได้ เป็นหนู ได้ลงทุกนัดอยู่แล้ว อยากอยู่กับเราห้าปีเลยน้องได้ แต่เราจะไม่เอาค่าฉีกสัญญาครับ เราจะเลือก discard ไป ค่าหนึ่งเราก็ตั้งให้สักแสนปอนด์ก่อน แอดโบนัสการทำประตูสัก สิบประตูเอาไป เจ็ดหมื่นไป โอเคนะครับ ยากที่จะปฏิเสธนะฮะ ตอนนี้เราได้มาเพิ่มสามตัวละ อ่า นี่เลยแนวรุก ค่อนข้างที่จะโอเคละ เหลือมาดูแนวรับกันฮะ แบ็กซ้ายเดี๋ยวเราขายทิ้ง เอาเรามาดูผู้เล่นที่เราจะต้องขายก่อนนะฮะ เราจะขายใครบ้างเดี๋ยวเรามาดูกัน ค่อนข้างที่จะเยอะนิดนึงนะฮะ ผมค่อนข้างที่จะล้างทีมเลย ล้างทีมให้หมดเลย นี่ขายไป อันนี้ถูกปล่อยยืมอยู่ก็ ไว้ก่อนนะครับ ขายไป จอลลี่มาผมจะเก็บไว้นะฮะ แต่ผมจะให้เขาเล่นเป็นปีกขวาสำรอง ให้เขาเปลี่ยนตำแหน่งเป็นปีกขวาสำรอง เป็น right wing เลย ค่อนข้างจะเน้นปีกแล้วก็บุกนะครับ สไตล์บุก เวล่า ขายครับ อันนี้ไม่รู้จักขาย พวกไม่รู้จักผมจะขายขายนะฮะ พวกที่ปล่อยยืมก็จะให้เขายืมก่อน ขายขายหมดครับ ล้างทีมไปเลย เดี๋ยวเราค่อยมาช้อปปิ้งใหม่ ดุฟฟี่ ดุฟฟี่แก่แล้วครับ ยี่สิบเก้า ปีขายไป อดัมเว็บสเตอร์ ยี่สิบหก ปี ขอเก็บไว้ก่อนแล้วกันนะ ดังไวมัน ลัมตี้ ลัมตี้เก็บไว้เป็นแบ็คขวานะ โมเดอร์ขายไป ปาลิต้า ขายไป ลาลาน่านะฮะ ขายไปครับ เพราะว่าอายุค่อนข้างเยอะแหละ สามสิบสาม ปี ลีออนนาร์ดขาย คาเซโด ผมจะปั้นนะครับ มอเสส คาเซโด อายุ สิบเก้า ปี เก็บไว้ปั้นหน่อย เอ็มมาปู ขายไป อาซาเต้ ชื่อเท่ดีนะครับ ผมเก็บไว้กัน ปาสคาลกอฟ สามสิบ ปี เดี๋ยวจะเก็บไว้ก่อนนะครับ เก็บไว้เป็นอะไรบ้างนะครับ โมลันขายไป เตอร์เราลงละ อ่า อาร่า อะไรเนี่ย ขายไป ซานโต ขายไป ขายให้หมด ขายยกทีมเลย แล้วนี่เว็บเบกก็อายุเยอะแหละ สามสิบ ปีแล้วก็ไม่เอาไว้ นี่ก็ไม่รู้จักขายไป โอเคขายครับ หมดแล้วครับ แล้วก็เรามาดู ผู้รักษาประตูกันก่อน ผมค่อนข้างชอบ เอ่อ โกของเอซีมิลาน เขาชื่ออะไรนะ ไมนัน ผมเคยเล่นอยู่ครั้งหนึ่งแล้วก็เขาเหนียวมากเลยฮะ ยิงเท่าไหร่ก็ไม่เข้า ไม่นันไม่นัน ไมกี้หรืออะไรเนี่ยไมกี้ไม่นัน สักที่คอด้วยอย่างเท่ ค่าตัวห้าสิบสี่ล้านปอนด์ stat แปดสิบห้า ถือว่าใช้ได้นะฮะ เจรจากัน เอาละครับตอนนี้ก็ เราจะได้โกตัวใหม่ละ ห้าสิบสี่ล้านปอนด์เอาเป็นโกสัก โกค่าตัวเราไม่อยากให้เวอร์เกินครับเจ็ดสิบสองล้านป่ะดูซิโค้ชเขาจะโอเคไหม โอ้เจ็ดสิบเก้าล้านเริ่มไม่ใช่ปัญหาเท่าไหร่นะ โอเคไปเลย